ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไกด์ด่านเดิมนะครับ เป็นด่าน B5 นะครับ แต่ว่า ผมจะใช้ตัวโซ AA แทนนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีตัวพวกชิสุ SS หรือไม่ก็ปู่ S นะครับ ก็ใช้โซ A แทนนะครับผม ส่วนที่แนะนำก็คือเหมือนกับคลิปที่แล้วเป๊ะเลยนะครับ ก็คือพลีชีพ 1 ตัวเพื่อหยุด combo ของบอทนะครับ และมีเสริมอีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือเราจะใช้ skill หลังจากที่บอทนะครับกด skill หมดแล้วนะครับ เพื่อการร่างปลอมตายนะครับ แล้วก็ต้องพึ่งดวงนิดนึงนะครับ เพื่อให้โซเอเนี่ยตีติด4รอบใน turn แรกนะครับ ตัวปัญหาของฝั่งบอทนะครับก็คือโซเอ S แล้วก็เอเลนนะครับ ในทางที่ดีเนี่ย turn แรกเราควรฆ่าโซเอ S ให้ได้ก่อนนะครับ
Okay.
พอถึง turn ที่2เนี่ยก็เหมือนเดิมครับใช้เอเลนนะครับแช่แข็งบอทนะครับ ก็พึ่งดวงสักนิดนึง อย่างน้อยก็ต้องแช่แข็งเอเลนให้ได้นะครับ พอ2ตัวปัญหานะครับ ตายหมดแล้วเราก็กด auto ได้เลยนะครับ
Nope, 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 nope. Nope, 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 nope. Nope. Nope.
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย